กรณ์ข่าวสารครับกลับมาที่อยู่ในคลื่นสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกวิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าถึง ครับช่วงนี้เราจะเข้าไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ผู้มากด้วยประสบการณ์ครับนะเป็นนักวิเคราะห์ที่ดูแลในส่วนวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ครับ คุณธวัชชัยอัศวพรชัยครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สุภกรและก็ท่านนักลงทุนทุกท่านครับผม
ครับวันนี้คุณธวัชชัยเหนื่อยเลยนะเพราะว่าผม ให้คุณธวัชชัยเนี่ยนะ ช่วยบรรยายให้กับทางด้านนักลงทุนผู้ที่สนใจเกี่ยวเรื่องการลงทุนในหุ้นเนี่ยได้ทราบกันตั้งแต่เช้าเลยจนถึงในขณะนี้เลยนะ ด้วยเพราะว่าเรามีกิจกรรมนะฮะที่ทำกับนักลงทุนอยู่นะแล้วก็คุณธวัชชัยก็มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กันนะต้องขอขอบพระคุณนะพอถึงเวลาออกรายการก็ต้องบอกรายการด้วย
ยินดีครับ
<laughs> นะ เอาล่ะคุณธวัชชัยครับเห็นบรรยากาศของตลาดทุนนะไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็โอกาสที่จะเป็นไปในสัปดาห์ที่จะถึงนี้คุณธวัชชัยมองยังไงครับ
ก็คือคือถ้าในในสัปดาห์หน้าเนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีความผันผวนสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าดาวโจนส์เมื่อคืนก็ปรับตัวลดลงไป สองร้อยเก้าสิบ จุด
ครับ
นะครับก็ตลาดต่างประเทศเองก็อาจจะมีความผันผวนในเชิงลบ แต่พอมองเรื่องของปัจจัยภายในของเราแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรที่ หนักๆน่ากังวลใจ นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า อันขึ้นไป test ตรง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเองเนี่ยก็อาจจะ จะมีแรงขายบ้างช่วงช่วงระยะสั้นเท่านั้นเองแต่การปรับตัวนี่จะสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า จุด อันนี้แต่แต่นั้นถ้าถ้ายืนได้ดีเนี่ยตลาดก็น่าจะ reverse กลับแล้วก็น้ำหนักในการยืนยืนได้ดีเนี่ยเราเราให้ค่อนข้างจะสูง ครับฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล เนี่ยเรามองให้ให้ค่อนข้างจะสูง ดังนั้นโอกาสที่จะเด้งกลับมี นะครับจะจะปรับระยะสั้นเท่านั้นเองนะจะมองมองภาพนี้กลับ ครับ
อืมอืม นั้นถ้าหากว่าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยตลาดทุนบ้านเราก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นักแม้เมื่อคืนดาวโจนส์จะอ่อนตัวลดลงต่ำก็ตามแต่ นะ ถ้าถ้าหากมองดูในแง่ของค่าเงินนี่มันจะสะท้อน ให้เราพอรู้ในมุมไหนครับเห็นค่าเงินของทางด้าน ดอลลาร์อ่อน เงินบาทแล้วก็เงินในภูมิภาคเอเชียค่อนข้างจะแข็งขึ้นเนี่ยมันสะท้อนได้เห็นอะไรครับตรงนี้
ก็เราจะเห็น ตั้งแต่ช่วงก่อนที่ผลการประชุมเฟดจะออกมานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินบาทเราจะอ่อนค่าไปทำจุดสูงเลย นับถึง สามสิบหกจุดศูนย์สอง สามสิบหกจุดสอง อะไรเงี้ยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะแข็งค่ากลับเข้ามา แต่แข็งค่ากลับเข้ามาเนื่องจากว่ามีการคาดการณ์กันว่ารอบนี้เองเนี่ย อัตราดอกเบี้ย Fed Fund Rate เองเนี่ยจะไม่ขึ้น ปรับออกมาไม่ขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยระดับการแข็งค่าขึ้นก็จะเริ่มที่จะมาสู่ดุลภาพของเขา นั่นก็คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าบาทห้าสิบตังค์แถวๆนี้นะครับจะยืนอยู่แถวๆนี้ ซึ่งการแข็งค่าขึ้นมาตรงนี้เองของของค่าเงินบาทเองเนี่ย ก็จะจะทำให้มุมมองอาจจะทำให้มุมมองของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยเปลี่ยน หันกลับมาถือครอง asset ที่เป็นสกุลเงินบาทนั่นก็คือซื้อในตลาดหุ้นไทย ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ย นักลงทุนต่างชาติเองก็ก็กลับเข้ามาซื้ออยู่อยู่อยู่พอสมควรนะ จะสังเกตได้ว่า ถึงแม้ว่าเมื่อวานเมื่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยเราจะขายออกมาสองร้อยสามสิบหกล้านก็ตามแต่ช่วงสองสามวันก่อนหน้านี้เขากลับเข้ามาซื้อบ้าง ครับประเด็นจะอยู่ที่ว่าการแข็งค่าจากสามสิบหกบาทมาอยู่ที่สามสิบห้าบาทห้าสิบเนี่ย ทำให้นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยขายน้อยลง
อืม
หรือว่าชะลอด้านขายลงไป นะครับเพื่อจะรอดูอะไร ก็ดูว่าการเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้าง นะครับภาวะเศรษฐกิจไทยจะหันหน้าไปทางไหนจะมีอัตราการเติบโตได้อย่างไรกันบ้าง นะครับนะฮะอันนี้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เขารอดูกันต่อไป แล้วก็ เป็นไปได้ว่าถ้า เอานโยบาย กระตุ้นเศรษฐกิจของไทยเราถ้าถ้าชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมมากกว่านี้เขาก็น่าจะมีลักษณะที่ กลับเข้ามาซื้อมากขึ้นนะอันนี้นี่คือคือมุมมองผ่านพร้อมในเรื่องตัวค่าเงินครับ
อืมครับผมเอาละตอนนี้เราเข้าไปดู คำถามของท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนนะครับที่ส่งเข้ามาครับหนาแน่นจริงๆครับวันนี้ครับนะไปดูคำถามแรกเลยนะครับ คำถามแรกบอกว่าอาจารย์ครับนะช่วยวิเคราะห์ตัวของเซ็ตนิดหนึ่งครับจะ ผ่านพันสี่แล้วจะเป็นอย่างไรหรือหากไม่ผ่านพันสี่แล้วจะเป็นอย่างไรครับ
อืม การการผ่านพันสี่ร้อยของ เซ็ต Index เองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้น ได้นะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น่าน่าจะเป็นตั้งแต่สัปดาห์หน้า นะครับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปมีโอกาสผ่านได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยอยากจะให้ดูในเรื่องของการปรับตัวในช่วงของหนึ่งจุด หนึ่งสองสามประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสามวันแรกของสัปดาห์นี้ก่อน ถ้ายืนหนึ่งสามแปดศูนย์ได้ดีเนี่ยโอกาสผ่านไปสี่ร้อยนี่มีสูงมากเลย ครับจะเป็นอย่างนั้นไปที่หนึ่งพันสี่ร้อยก็จะมีหนึ่งพันสี่ร้อยแปดจุดแล้วก็ อีกจุดหนึ่งจะเป็นจุดที่ ค่อนข้างจะสูงสักนิดหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุด นะครับนะฮะหนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดแล้วก็หนึ่งสี่สองห้าครับ
ครับผมนะ ท่านผู้นี้บอกว่ารับต้านของกสิกรไทยครับเป็นยังไงครับ
ตัวกสิกรไทย นะครับ สำหรับกสิกรไทยเองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีมีการพักแล้วก็ปรับตัวลงมา อยู่แถวในช่วงของการ sideway นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทคราวนี้การ break up หนึ่งแปดศูนย์จุดห้าเนี่ยถือว่าเป็น buy signal ในช่วงของ เมื่อวันวันพฤหัส แล้วก็ต่อเนื่องขึ้นมาจนถึงวันศุกร์เพราะฉะนั้นรูปแบบของเขาณตรงนี้ไปก็จะให้ support หลักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทห้าสิบสตางค์ นะครับแนวต้านก็อยู่อยู่ที่จุดสูงเดิมเขาก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทถ้าผ่านขึ้นไปก็จะถือว่าดีแล้วก็จะเป็น buy signal ขึ้นไปได้ นะครับมันก็จะรอดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะงั้น ช่วงนี้ก็มองน่าจะมีโอกาสไป test หนึ่งแปดห้าอาจจะมีแรงขายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายแล้วน่าจะมีโอกาส reverse ผ่านขึ้นไปได้นะ
ครับนะ แต่ท่านผู้นี้เป็นผู้ฟังที่ถามมาบอกว่าอาจารย์ครับ ยังไม่เคยเล่นหุ้นมาก่อนเลยจะเริ่มต้นอย่างไรดีครับนะ คุณธวัชชัยมองยังไงครับมา
ยังไม่เคยเล่นหุ้นมาก่อนจะเริ่มต้นตรงไหนดีจะเริ่มต้นก็คือหนึ่ง เอ่อถ้าเริ่มต้นง่ายๆครับ ก็เข้าเข้ามาเปิดพอร์ตที่ เอ เอส แอล เราได้ ครับเปิดพอร์ต เอ เอส แอล ของเราก็คือจะเอ่อจะติดต่อผ่าน ทางอาจารย์ศิปกรก็ได้นะครับคือคือถ้าง่ายที่สุดเนี่ยติดต่อผ่านอาจารย์ศิปกรเนี่ยผมว่านะครับแล้วก็จะมีเอ่อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆให้ใช้อย่างเช่นให้จะสอนให้ดูกราฟ จะสอนให้ดูในลักษณะของข่าวสารข้อมูลต่างๆด้วย นะครับอันนี้จะต้อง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 ผ่านการอบรมผ่านการเรียนรู้ นะครับที่ที่เป็นความร่วมมือกันระหว่าง อาจารย์ศิปกรกับบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ด้วย ครับอันนี้อันนี้จะจะง่ายๆนะครับอย่างง่ายเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดคอร์สหนึ่งคอร์สดีกว่านะ คุณธวัชชัยเพราะว่ามีท่านผู้ฟังนะที่ถามมา เหมือนกับท่านผู้ฟังท่านนี้เนี่ยเยอะมาก นะบอกว่าติดตามรายการของเรามาโดยตลอดแต่ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีความรู้ในแง่ของการลงทุน จะปูพื้นฐานกับการลงทุนในหุ้นอย่างไรดีนะ ผมขอเวลาคิดนะแล้วก็จะเรียนให้ทราบนะนำเสนอต่อไปว่าก้าวแรกของท่านนั้นควรจะเริ่มต้นจากจุดไหนนะแต่ก็ที่แน่นอนล่ะก็คงจะต้องมาฝึกปรือในแง่ของความพร้อมให้ได้ก่อนนะให้รู้ในมุมหุ้นให้ได้ก่อนนะครับ ตามกันไปครับนะ ให้ดูอีกท่านหนึ่งครับบอกอาจารย์ครับช่วยวิเคราะห์นะตัวของ เค ที บี กับทางด้านแบงค์ ธนชาติให้ด้วยครับ อืม
เค ที บี ธนชาตินะครับ ครับ เค ที บี เองเนี่ยก็ยังถือว่ายังยังเป็นหุ้นที่ดีอยู่นะ ถ้าเราดู fair value ของ consensus จะอยู่ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์ซึ่งก็มี upside อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะนั่นน่าจะตรงนี้ พี อี ratio ปัจจุบันเล่นกันอยู่ที่ เท่ากว่าเท่านั้นเองนะครับนี้ก็ยังยังถือว่า ทางด้านปัจจัยพื้นฐานเนี่ย support ละตอนนี้การปรับตัวระยะสั้นๆของเขาจะมีแนวรับที่สำคัญสำคัญก็คือ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์กับ สิบแปดบาทแถวนี้
อืม อืม
ถ้ายืนแถวนี้ได้ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไป test high เขาอยู่นะ คือถ้าเรามองภาพ pattern ใหญ่ๆของเขาเนี่ยการแกว่งตัวยังคงอยู่ในกรอบของ sideway up อยู่ นะครับการขึ้นไป test จุดสูงที่บริเวณ สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์ไม่มีนะมีโอกาสจะขึ้นได้ นะครับ
อืมครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นธนชาติ
ธนชาติครับ
อืมก็ ราคาล่างจะอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาท
อืม ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับก็น่าจะ อาจจะแกว่งตัวขึ้นตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันกับสิบวันนะในระยะ short term เองก็คือ ห้าวันสิบวันนี้อยู่ช่วงของสามสิบเอ็ดบาทถึง สามสิบบาทห้าสิบสตางค์อย่างนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ได้
อืม
ครับ ในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีการพักหรือว่าปรับลงมา test แนวรับแต่ก็มองว่าน่าจะมีโอกาส rebound กลับอยู่ เหมือนกันนะขณะที่แนวต้านอยู่ที่สามสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ครับ ไปดูอีกท่านหนึ่งครับบอกว่าขอเรียนถามนะคะ หุ้นโซล่าเนี่ย ขึ้นไหมคะเพราะชอบซื้อหุ้นพลังงานทดแทนและเราควรจะซื้อตัวไหนคะขอบพระคุณมากค่ะ
อืมตัวของโซล่านะ ในกรณีของโซล่าเอง ให้ดูอย่างนี้นะโซล่าเองอาจจะต้องดูในแง่ของการเป็น double top เขาที่ช่วงของ สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ กับช่วงของ สิบสามบาทสามสิบสตางค์เนี่ยอาจจะเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญนิดหนึ่ง ถ้าผ่านขึ้นไปได้จะดีแต่ถ้า ปริมาณการซื้อขายไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสในการผ่านขึ้นอาจจะทำได้ยากสักนิดหนึ่ง การปรับตัวจะมี neckline หรือว่า support line อยู่ในช่วงของ สิบสองบาทแปดสิบสตางค์นะ
อืม
นะครับห้ามหลุดลงมาด้วยเช่นเดียวกันกรอบการเคลื่อนไหวก็จะอยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ถึง สิบสองบาทแปดสิบสตางค์นะ
ครับ
จะเป็นเรื่องของ support จะห้ามหลุดนะ
ครับ นะอาจารย์ครับช่วยดูเทคนิคของหุ้น จี พี เอส ซี ให้ด้วยครับ จี พี เอส ซี ครับ
ครับ จี พี เอส ซี เนี่ย ก็มีการ rebound กลับขึ้นมาในในหนึ่งรอบใหญ่ละ ครับเท่าที่เราเห็นตอนนี้นะครับ คือตกเจิดแล้วก็ไหลลงมาจนถึงต่ำกว่าระดับ ยี่สิบสอง บาทพอต่ำกว่า ยี่สิบสอง บาทปุ๊บมีการ rebound กลับขึ้นมา อันนี้การ rebound กลับของเขาเองเนี่ยอาจจะมองภาพเป็นการแกว่งตัวต่อ นะครับแล้วก็มี support หลักๆที่สำคัญก็คืออยู่ในช่วงของ ยี่สิบสอง บาทแปดสิบสตางค์ถึง ยี่สิบสาม บาท ถ้ายังยืน ยี่สิบสองจุดแปด ถึง ยี่สิบสาม บาทได้นี่ยังถือว่าดีอยู่นะ โอกาสที่จะแกว่งตัวกลับขึ้นไปยังมีอยู่ ครับยังมีอยู่แล้วก็ปริมาณการซื้อขายถ้า support เนี่ยก็จะจะขึ้นไปได้ test แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทแปด นะครับตอนนี้ก็คงจะ sideway ยืน support สักช่วงหนึ่ง นะครับแล้วก็ดูภาวะตลาดช่วงต้นสัปดาห์หลังจากนั้นก็น่าจะ reverse กลับได้ นะครับ
ครับอืมอืมครับไปดูอีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้นี้บอกว่า
ครับ
ซิงเกอร์ อะไปเท่าไหร่แผนกระตุ้นรากหญ้าแล้ว
อืม ซิงเกอร์ถ้ามองเฉพาะ candlestick แล้วก็แต่แต่ volume นั้นขายอยากจะได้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 มากกว่านี้สักหน่อยนึงนะฮะ เอ่อก็ก็คือถ้าถ้าถ้าเห็นคุณเจออย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะ กลับตัวผ่านขึ้นไปที่ เอ่อสมมตินะ ว่าเขาผ่านทำ new high ใหม่กว่า สิบสามบาทหกสิบสตางค์ก็อาจจะให้เป็นภาพของ การเกิด buy signal ขึ้นมานะครับเป็น buy signal ขึ้นไปได้แล้วก็เอ่อใน ในเรื่องของตัว support นะครับ support เขาจะอยู่ที่ ถ้าดู support ก็คือเอ่อใน ระยะ day trade ก็จะอยู่ที่ สิบสามบาทสาม นะครับ สิบสามบาทสามสิบสตางค์จะเป็นสำคัญมากเลยถ้าอยู่ สิบสามบาทสามสิบสตางค์โอกาสจะ break up สิบสามจุดหกขึ้นไประยะ day trade มี
ครับ อาจารย์ครับ ซี เอส เอส แนวรับเท่าไหร่ดีห้าบาทจะได้ไหมครับขอบพระคุณครับ ซี เอสเอส
ซี เอส
ครับ
ครับนะครับ
ครับ
อืม ซี เอส เอส นะฮะ ซี เอส เอส จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบของคล้ายๆจะเป็นสามเหลี่ยม ascending นะ เอ่อ support หลักๆจะอยู่ที่ประมาณห้าบาทสตางค์นะครับคือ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 ถ้าให้ดีเลยเนี่ยอย่าหลุดลงมา ถ้าหลุดลงมาแล้วจะมี จุดนี้ก็คือห้าบาทต้นๆก็ต้องห้ามหลุดอีกเหมือนกันนะครับสองจุดนี้จะจุดที่ห้าหนึ่งศูนย์จะสำคัญกว่าคราวนี้แนวต้านจะเป็น double top อยู่ที่ประมาณห้าบาทห้าสิบตังค์ถ้าผ่านขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็น buy signal ในรูปแบบของสามเหลี่ยม ascending ascending ก็จะเป็นทางขึ้นไป แต่ว่าช่วงระยะสั้นตรงนี้เองนะ sideway ยืนให้ได้ แนวรับก่อนนะครับแล้วก็โอกาสที่จะ rebound ไป test double top มี นะครับ
ครับ เอ่อถ้าวันนี้ถามสามตัวนะครับมีตัว True Effect บี ดับเบิลยู จี ราคาปัจจุบันยังถือต่อได้ไหมครับ
ทู ทู
True
ทู
I
ตอนนี้ตอนนี้
บี ดับเบิลยู จี
ทูตอนนี้มี support หลักๆอยู่ที่เก้าสิบเก้ากับสิบบาทนะ
ครับ
คือคือถ้ายังยืนอยู่ตรงนี้เองเนี่ยผมยังคิดว่าทูยังมีรอบให้ให้แกว่งตัวเล่นกันอยู่นะ ยัง ยังยังไม่น่ากังวลใจอะไรมากมายแล้วก็โอกาสในการผ่านขึ้นไป มีมีมีอยู่สูงเหมือนกันที่สิบบาทห้าสิบสามเพราะงั้นช่วงนี้เก้าสิบเก้ากับสิบบาทห้าสิบสามจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะสำหรับทู
ครับ
ก็คือ ลงซื้อขึ้นขายเล่นในเจอกรอบกรอบกรอบ trading อย่างนี้ไปนะครับตัวของไอเฟกใช่ไหมนะ
ครับไอเฟกครับ
ดูไอเฟก ไอเฟกไอเฟกช่วงหลังๆมาปริมาณการซื้อขายจะ ค่อนข้างจะมีนัยสำคัญแล้วก็การแกว่งตัวเนี่ย สมมตินะการแกว่งตัวจะยืนอยู่ที่ support หลักๆก็คือเก้าบาทเก้าสิบกับสิบบาทเนี่ยได้ดี แต่ก็ปริมาณการซื้อขายต้องอยู่ในเกณฑ์เห็นแถวๆนี้ด้วยนะเกณฑ์เกณฑ์ในระดับที่ประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยล้านหุ้นอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆก็ยังถือว่าดีอยู่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
บี ดับเบิลยูจีครับ
เกณฑ์นึงก็คือซื้อ spot ได้ แล้วก็โอกาสผ่านขึ้นไป สิบจุดแปด ก็ยังคงมีอยู่นะ บี ดับเบิลยู จี นะ Better World หลังๆมาจะเห็นมี มีมีออเดอร์เคาะอยู่มากพอสมควรแล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็มีโตขึ้นมาเป็นระลอกคลื่นนะครับต้องใช้คำนี้
ครับ
เอ่อ บี ดับเบิลยู จี จะมี support อยู่ที่ประมาณหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปดถ้าไม่ได้ดูก่อนหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปดก็โอเคยังพอที่จะ เอ่อทดลองซื้อเก็บเข้ามา ถือระยะ medium term หน่อยหนึ่งได้นะครับแล้วก็จะทยอยซื้อเมื่อเขา break up แนวต้านขึ้นไปมากกว่านะครับแนวต้านก็จะอยู่ที่ บาทหกสิบสามสตางค์ครับ
อืม ครับนะอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์ ที ที เอ เข้าซื้อได้หรือยังครับราคาเปลี่ยนเป็นขาขึ้นหรือยังครับ
ตัวหุ้น
ที ที เอ ครับ
ทริสันไทยใช่ไหม
ครับ
ที ที เอ ทริสันไทย เอ่อ ดูก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นขึ้นไปเลยไหมแต่ถ้าดูจากเอ่อกราฟที่เป็น daily แล้วเนี่ยการทำ new high กว่ายืนสูงกว่าช่วงของสิบบาทหกสิบสตางค์ขึ้นไปกับช่วงของ เอ่อสิบบาทสี่สิบสตางค์ area แถวนี้เนี่ย สิบจุดหกกับสิบจุดสี่เนี่ย area แถวนี้ได้ขึ้นไปเนี่ย ก็ก็อนุโลมให้เป็นขาขึ้นขึ้นไปได้ นะครับครับทีนี้การต่อยอดขาขึ้นขึ้นไปของเขาเองเนี่ยในกรณียืน support ได้นี่ก็จะมีแนวต้านในระดับการแก็บ นะครับอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ครับก็จะดูตรงนั้นอยู่ก่อนเป็น step แรกนะเป็นเป้าหมายแรก ครับ
เวลาหมดแล้วครับคุณธวัชชัยเอาละวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณมากๆครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับเวลาผ่านไปรวดเร็วทันใจดีนะครับมีหลายคำถามเหลือเกินที่ส่งผ่านเข้ามาไม่สามารถที่จะตอบคำถามผมเองต้องขออภัยและขอโทษท่านจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาส่งคำถามผ่านไลน์เข้ามานะครับแล้วก็ได้รับคำตอบกลับไปขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามรับฟังรายการของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้เวลาหมดนะครับผมสิบประกรณ์ข่าวสารต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ